เอริก้าทำงานบริษัทรักษาความปลอดภัยของรถไฟ เช้านี้เธอได้รับการแจ้งเตือนฉุกเฉิน มีบุคคลที่มีเอกสารปลอมพยายามหลบหนีไปในแคนาดาโดยรถไฟ เอริก้าและเพื่อนร่วมงานของเธอพบผู้ต้องสงสัยสามคนซึ่งหน้าตาคล้ายกัน คุณสามารถระบุตัวคนร้ายโดยการดูจากพาสปอร์ตได้ไหม ไม่ว่าคนร้ายจะมาจากประเทศใด ไม่มีพาสปอร์ตประเทศไหนที่มีรูปถ่ายที่มีภูเขาอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นเอกสารของคนร้ายนี้จึงเป็นของปลอม บ๊อบเป็นอาจารย์วิทยาลัย เขาเชิญแดนนักเรียนที่แย่ที่สุดของเขามาเพื่อพูดคุยกัน บ๊อบต้องการทดสอบความคิดเชิงตรรกะของเขา บ๊อบพูดว่า
ถ้าเธอโกหก ครูจะไล่เธอออกจากวิทยาลัย และถ้าเธอพูดความจริง ครูก็จะยังไล่เธอออกอยู่ดี
นักเรียนควรพูดว่าอะไรเพื่อไม่ให้ถูกไล่ออก บ๊อบควรพูดว่าผมกำลังโกหก คำพูดนี้ขัดแย้งกันเองเพราะมันไม่สามารถโกหกหรือเป็นความจริงได้ แนนซี่มีลูกโบลิ่งสิบลูก จอชน้องชายของเธอตัดสินใจเช็คความฉลาดของเธอ ดังนั้นเขาจึงขอให้แนนซี่วางลูกบอลสิบลูกเป็นห้าแถว โดยให้แต่ละแถวนั้นมีสี่ลูกพอดี คุณช่วยเธอทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ไหม เธอควรวาดดาวห้าแฉกและวางลูกโบลิ่งทั้งสิบลูกที่มุมและจุดตัด เรียบร้อย ทีนี้ก็ได้ห้าแถวโดยมีลูกโบลิ่งสี่ลูกในแต่ละแถวแล้ว เควินโบกรถในทะเลทรายเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้ว ในที่สุดก็มีคนขับคนหนึ่งหยุดรถและพูดว่า
ผมจะพาคุณไปทุกที่ที่คุณต้องการ แต่ก่อนอื่นคุณต้องไขปริศนาผมให้ได้ก่อน อักษรตัวใดที่ทำให้ถนนในภาษาอังกฤษใหญ่ขึ้นได้
ช่วยเควินไขปริศนานี้หน่อยสิ อักษร B สามารถเปลี่ยนโรดให้เป็นบรอดได้ อเล็กซ์เป็นคนเลี้ยงแกะ เขามีแกะสามสิบตัว ซึ่งแกะทั้งหมดยกเว้นสิบสามตัววิ่งหนีไป คุณสามารถหาจำนวนแกะที่อเล็กซ์มีตอนนี้ได้ไหม เขามีแกะสิบสามตัว คำพูดที่ว่าทั้งหมดยกเว้นสิบสามตัววิ่งหนีไป จริงๆแล้วหมายความว่าแกะหนีไปหมดเหลือแค่สิบสามตัว ลองดูนักโทษสามคนนี้สิ คนที่หนึ่งกำลังง้างเหล็กห้องขังอยู่ คนที่สองเพิ่มกล้ามด้วยดัมเบล คนที่สามกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ มีภาพแขวนอยู่บนผนัง คุณรู้ไหมว่าใครมีแนวโน้มที่จะหลบหนี ลองดูชายคนที่สามใกล้ๆสิ คุณเห็นทรายใต้ภาพวาดไหม เขาต้องขุดอุโมงค์และบังมันด้วยภาพ ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่อยากจะหลบหนี รองเท้าของแบ็กกี้ทั้งหมดเป็นสีดำ ยกเว้นสองคู่ อีกทั้งรองเท้าทั้งหมดของแบ็กกี้เป็นสีแดง ยกเว้นสองคู่ แล้วรองเท้าของแบ็กกี้ทั้งหมดเป็นสีเหลือง ยกเว้นสองคู่ คุณคิดออกไหมว่าแบ็กกี้มีรองเท้าทั้งหมดกี่คู่ แค่สามคู่ หนึ่งสีต่อหนึ่งคู่ไง หมอสมิธจ่ายวิตามินราคาแพงให้แดน เธอให้ขวดสองขวดที่มีฉลาก R และ B กับแดน ยาเม็ดเหมือนกันทั้งหมด คุณหมอให้แดนกินวันละหนึ่งเม็ดจากขวด R และกินอีกหนึ่งเม็ดจากขวด B เขาไม่สามารถกินน้อยหรือมากกว่านั้นได้ เช้าวันหนึ่ง แดนกำลังหยิบยาออกมา เขาหยิบยาหนึ่งเม็ดจากขวด R ตามปกติ แต่เขาดันเผลอหยิบยาจากขวด B ออกมาสองเม็ดโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้แดนไม่รู้ว่าเม็ดไหนมาจากขวดไหน และเขาก็ไม่สามารถทิ้งยาราคาแพงได้ คุณจะแนะนำอะไรให้เขา แดนควรหั่นครึ่งยาสามเม็ดแล้วแบ่งแต่ละครึ่งเป็นสองกอง ตอนนี้ทั้งสองกองจะมียาครึ่งหนึ่งจากขวด R และแต่ละครึ่งของยาสองเม็ดจากขวด B ตอนนี้แดนควรจะเอายาจากขวด R ออกมาอีกหนึ่งเม็ดแล้วหั่นครึ่ง ใส่แต่ละครึ่งลงในสองกองที่แบ่งไว้ตอนแรก ด้วยวิธีนี้เราจะรู้ว่าแต่ละกองมียาสองเม็ดจากขวด R ที่ถูกแบ่งครึ่ง และยาสองเม็ดจากขวด B ที่ถูกแบ่งครึ่ง หรือก็คือยาหนึ่งเม็ดจากขวด R และหนึ่งเม็ดจากขวด B แดนสามารถกินกองที่หนึ่งวันนี้ และเก็บกองที่สองไว้สำหรับพรุ่งนี้ ฉันเป็นสีแดง มีกลิ่นเหมือนสีน้ำเงิน ฉันคืออะไร สีน้ำสีแดง แม่ของทิมมี่มีลูกชายสามคน เธอตั้งชื่อลูกชายคนแรกว่าเอพริล คนที่สองชื่อเมย์ คุณเดาชื่อลูกชายคนสุดท้องได้ไหม คำตอบที่ถูกต้องคือ ทิมมี่ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย คุณมองเห็นสิ่งผิดปกติในภาพนี้ไหม ภาพสะท้อนในกระจกไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วภาพนี้ล่ะ คุณเห็นอะไรแปลกๆไหม ผู้หญิงสองคนนี้ดูปกติดี ชายคนนี้มีผ้าพันแผลที่ขา ไม่มีใครไปสระว่ายน้ำหรอกถ้ามีแผลใหญ่ เว้นแต่ว่าเขาจะเป็นซอมบี้ ราชาแห่งหมึกมีลูกชายที่มีหนวดหก เจ็ด และแปดหนวด คนที่มีเจ็ดหนวดจะโกหกเสมอ แต่คนที่มีหกหรือแปดหนวดจะพูดความจริงเสมอ ในคืนหนึ่ง ลูกชายสี่คนมาพบปะคุยกัน หมึกยักษ์สีน้ำเงินพูดว่าเราทั้งหมดมียี่สิบแปดหนวด สีเขียวบอกว่าเราทั้งหมดมียี่สิบเจ็ดหนวด สีม่วงบอกว่าเราทั้งหมดมียี่สิบหกหนวด ส่วนหมึกสีแดงพูดว่าเราทั้งหมดมียี่สิบห้าขา คุณสามารถระบุสีของลูกชายที่พูดความจริงได้ไหม หมึกสีเขียวกำลังพูดความจริง เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าหนึ่งในนั้นกำลังพูดความจริง เห็นได้ชัดว่าลูกชายสามในสี่คนโกหกเพราะไม่มีใครเห็นด้วยซึ่งกันและกัน สมมติว่าหมึกสีน้ำเงินกำลังพูดความจริง ในกรณีนี้เขาสามารถเป็นคนที่มีได้ทั้งหกหรือแปดหนวด และหมึกตัวอื่นกำลังโกหกอยู่ ซึ่งหมายความว่าพวกเขามีเจ็ดหนวด ในกรณีนี้จำนวนหนวดทั้งหมดจะเป็นหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเจ็ดหนวด หรือแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเก้าหนวด แต่หมึกสีน้ำเงินบอกว่ามีทั้งหมดยี่สิบแปดหนวด ดังนั้นเขาจึงโกหก ตอนนี้เราสามารถใช้ตรรกะเดียวกันและเช็คลูกชายอีกสามคนที่เหลือได้ แล้วเราจะพบว่ามีเพียงหมึกสีเขียวเท่านั้นที่พูดความจริง ฉันมีตาแต่ใช้มองไม่ได้ ฉันเร็วกว่าใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ และฉันไม่มีแขนขา ฉันคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือพายุเฮอริเคน ฉันรู้คำภาษาอังกฤษที่มีตัวอักษรสามตัว และเมื่อบวกเพิ่มอีกสองก็จะมีน้อยลง มันคือคำว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือฟิว ฉันมีหนวดโดยไม่ได้เป็นผู้ชาย ฉันเป็นสีเขียวแต่ฉันไม่ใช่กิ้งก่า ฉันขาวแต่ไม่ใช่หิมะ ฉันเป็นใคร คำตอบที่ถูกต้องคือต้นหอม พ่อมดผู้ชั่วร้ายได้ขังบิลลี่ไว้ในหอคอยของเขา บิลลี่พยายามหนีจากพ่อมด แต่ตอนนี้เขาต้องเลือกประตูหนึ่งในสามบานนี้เพื่อออกไปนอกหอคอย มีก๊าซพิษอยู่หลังประตูบานแรก หลังประตูบานที่สองเต็มไปด้วยแมงป่องและงูมีพิษ และหลังประตูบานที่สามมีสิงโตผู้หิวโหยที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องมาสามปีแล้ว ทางไหนปลอดภัยที่สุด สาม สิงโตไม่สามารถอดอาหารได้นานถึงสามปีและยังมีชีวิตอยู่ โมนิก้าชอบอสังหาริมทรัพย์มาก เธอเคยใช้เงิน สามแสน ดอลลาร์ซื้อบ้านแต่ละหลัง และซื้ออสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก เมื่อถึงจุดหนึ่งเธอตระหนักได้ว่าเธอมีบ้านมากเกินไป เธอจึงเริ่มขายบ้านเหล่านั้นที่ สามหมื่น ดอลลาร์ต่อหลัง เธอจะเป็นยังไงหลังจากเห็นได้ชัดว่าเธอสูญเสียเงิน ก่อนที่จะขายทรัพย์สินของเธอ โมนิก้าเคยเป็นมหาเศรษฐี ตั้งแต่เธอเริ่มสูญเสียเงิน เธอแค่กลายเป็นเศรษฐี ฉันเต็มไปด้วยรู แต่ฉันยังคงอุ้มน้ำไว้ได้ ฉันคืออะไร ฉันคือฟองน้ำ แม่ของซาร่ามีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายชื่อจอชและจอห์น ลูกสาวชื่ออะไร ซาร่า คุณอยู่ในห้องที่มีลิงสามตัว ลิงตัวหนึ่งมีกล้วย ตัวหนึ่งมีไม้ และอีกตัวไม่มีอะไรเลย คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นไพรเมทที่ฉลาดที่สุดในห้อง คุณไง ฉันโตภายใต้แสงแดด มือทำให้ฉันหลุดได้ เท้าทำให้ฉันเละได้ ปากริมรสฉันได้ ฉันคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือองุ่น บ๊อบบี้เข้าร่วมการแข่งขันลับสมอง พิธีกรปิดตาบ๊อบบี้ และมอบตะกร้าที่มีแอปเปิลแดง ยี่สิบห้า ลูก แอปเปิลเขียว สี่สิบเจ็ด ลูก และแอปเปิลสีเหลือง สาม ลูก จำนวนแอปเปิลขั้นต่ำที่บ๊อบบี้จะต้องเลือก เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้แอปเปิลอย่างน้อยสองสีต่างกันคือเท่าใด เขาควรเลือกอย่างน้อย สี่สิบแปด ลูก มันมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะได้แอปเปิลเขียว สี่สิบเจ็ด ผลติดต่อกัน ครอบครัวสมิธกำลังทานอาหารเย็นกัน ปู่ ย่า พ่อสองคน แม่สองคน พี่ชายหนึ่งคน น้องสาวสองคน ลูกชายสองคน ลูกสาวสองคน ลูกสะใภ้หนึ่งคน และแม่ยายหนึ่งคน ต้องนั่งที่โต๊ะ มีเก้าอี้เจ็ดตัวในห้องเท่านั้น พวกเขาต้องยืมเก้าอี้อีกกี่ตัวเพื่อให้ทุกคนได้นั่งทานอาหารค่ำด้วยกัน หากแต่ละคนมีเก้าอี้แยกกันคนละตัว ไม่ต้องยืมเก้าอี้เพิ่มแล้ว พวกเขามีเพียงเจ็ดคนเท่านั้น ปู่แต่งงานกับย่า พวกเขามีลูกชายที่แต่งงานกับผู้หญิง โดยมีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวสองคนด้วยกัน ดังนั้นการทานอาหารค่ำวันนี้มีเพียงเจ็ดคนเท่านั้น อะไรที่ต้องแตกก่อนถึงจะใช้ได้ คุณรู้ไหม ไข่ไง